วันนี้มากับ Subaru ครับ
ครับผม
ท่านเห็นลงขายกันมานานแล้ว
นี่
มันมาจากราชวงศ์แถวราชพฤกษ์
มันมีราชวงศ์ถังตอนนั้นกับราชวงศ์ตุ่นนะ
ถัง เออใช่
อ่า
มันมีอยู่สองราชวงศ์นะ
มันก็คือ GC8 เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เก่ากว่ากูตั้ง4 ปี
โอ้โห
โอ้โห
เชษอัดเสียงของเชษยัง
อัดไปแล้ว
อัดอยู่เหรอ
เออเนี่ย2 นาทีแล้วอัดไปแล้ว
อ้าวเข้ารายการสิ
นี่ไงก็เข้าก่อน
คุณก็เข้าสิรถคุณมา
ไม่เราก็ทำแบบเหมือนเดิมไง
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มา
เฉพาะคุณต้องพิเศษมา
รายการรถคันใหม่
รถคันใหม่ครับวันนี้ Evolution ครับ
ครับผม
ถึงเวลาที่ต้องจากลา ถึงเวลาที่ต้องไป
<laughs> ต้องไปแล้ว
350,000 ครับ
นี่เฮ้ย350,000อีกเหรอ
ใช่
ทำไมถูกจังอ่ะ
เอาไปแค่คออย่างเดียว
นี่ ขิงได้ด้วย
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
อย่ามายุ่งมาเลย
เดี๋ยว มันน้อยใจ
เอาคันนี้ดิ
ไม่แต่ถ้าใครชอบก็ลองสะกิดมาได้
ไม่ขายไม่ขาย
เอ๊ะ
ถามจริง
พันธะเยอะ
เหรอเขาบอกว่าจะมี
เราไม่ขาย
1.5 ล้านมีคนจะซื้ออยู่ 1.5 ล้าน
เออไม่ขายล้านห้านะ
ไม่ขาย
1.5 ล้านนะ เออ หรือว่ายังเอาไงดีครับ
เอาไป13ไป
<laughs>
ราคาแบบหมดใจไป
นะครับหมดใจ
พอบอก15บอกก็คิดดูก่อน13ไปเลย
เฮ้ยรถคุณมายืนอย่างนี้ดิ
อ๋อสวัสดีครับ
รถคันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตูนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นสวัสดีครับ
ผมติดตามรายการพวกนี้มานาน
มีท่าเปิดรายการ
ครับมารายการก่อนครับ
ครับจำไม่ได้เหมือนกันนะ
ขอต้อนรับท่านไม่บอกด้วย
ไม่บอกด้วยมึงเป็นโปรดิวเซอร์รายการ
มึงอยู่ใน มึงเป็นโปรดิวเซอร์
กูไม่ได้ไปคิดไง
ไม่เกี่ยวมึงก็ต้องดู
ไม่เกี่ยว มึงต้องดู
ถ้ามึงทำไม่ได้ก็มึงไม่ดูรายการตัวเองครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรถ
ใช่ รถคันใหม่ไม่
วันนี้มากับ Subaru ครับ
ครับผม
ท่านเห็นลงขายกันมานานแล้ว
นี่ GC8
ครับผมเป็น GC8
อ่ะ คุณตูนคุณสัญญารถคุณมาสิ
ก็ต้องบอกว่าคันนี้มันมีประวัติความเป็นมา
ดี
ยังไง
มันมาจากราชวงศ์แถวราชพฤกษ์
อ๋อจะลงถังกันเลยนะ <laughs>
ราชวงศ์ถังมาจากราชวงศ์แถวราชพฤกษ์
มันมีราชวงศ์ถังตอนนั้นกับราชวงศ์ตุ่นนะ
ลงถัง เออใช่
มันมีอยู่สองราชวงศ์นะ
อาจารย์เนี่ยคุณพูดถูกเป็นราชวงศ์ถังมาก่อนแล้ววัน
เออ อ๋อ
เดี๋ยว
จำวันถ้ามีคลิปย้อนหลังไง ที่เราไปเอารถไง
มีป่ะ
อันถ้าอยู่กับ
ราชวงศ์ถัง
คนที่คนก่อนคอนโดเนี่ยนั่นราชวงศ์ถัง
อันนั้นถัง
แต่ตอนที่มาร้านเม้งเฮดเดอร์
อ่ะฮะ
นั่นราชวงศ์ตุ่น
อันนี้เป็นราชวงศ์ถัง
ใช่
เออ
ไอ้เหี้ยรอดไป
กูงงไปหมดแล้วเนี่ย แต่คราวนี้พอเรา import จากราชวงศ์ถังมาวันนั้นเราไปที่ไหนกันสักที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ราชวงศ์ถังเขาเสนอเงื่อนไขมา
อ่า อ๋อเงื่อนไขดี
ไปดูรถเลย
อืม
สตาร์ทเนี่ยขี่ได้ตึ้มเลย
อืม
ที่อู่สีแถวหนึ่งแล้วกันที่รามอินทรา
รามอินทรากม 2
อ่า
รามอินทรากม2 ไปวันแรกพี่เป็นไงบ้างพี่ก็ไปกับผมวันนั้นพี่เชษก็ไป
ไป
ก็รถอาบน้ำรถ
รามอินทรา
อาบน้ำ
ไปอาบน้ำรถไปอาบน้ำ
ก็อาบน้ำก็คือเก็บสีให้
ก็สวยเลย
คือจะบอกท่านผู้ชมว่ารถพวกนี้ครับมันรถมันปี
สวย
90 กว่า
ครับ
ใช่
มันจะไม่อาบน้ำเลยมันก็เป็นไปไม่ได้รถมันก็ต้องมีริ้วรอย
ถูก
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นการอาบน้ำมันไม่ใช่การย้อมแมวหรืออะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ
กลับมาสดใสกว่าเดิม
ของการทำรถใช่ใช่ใช่
ใช่มันจะใหม่เลยไง
จะใหม่
ใช่ใช่
อืม
พอวันแรกเราไปราชวงศ์ถังเราก็บอกว่ามึงเอากลับบ้านเลย
ใช่
ใช่
เอากลับบ้านไปก่อนเลย
อืม
วันนั้นเรา 3-4 คนนี่มาอัพด้วย
อืม อืม
คว้ากุญแจปุ๊บเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ไง
ยังไง
ใช่
ราชวงศ์ถังสตาร์ทปุ๊บเป็นไง
โอ้โหติดเลยอ่ะ
ติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
<laughs> ไปไหนไม่ได้เลยแบตไม่มี
ผมจำได้ว่าพวกคุณขับจากบ้านผมแล้วคุณบ่นโทรศัพท์ไลน์หาผมตลอดทางน้ำมันหมดเลยนะ
อืม ใช่
ตอนแรกแบตหมดก่อน
ที่คุณสำลักอะไรกันตลอด
วันแรก
ใช่
วันแรก
ทาง
ใช่ใช่
ที่เรามีภาพเขียนกันอยู่ใน4 คน
ใช่
เราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปวันนั้นต้องออกรายการอีกรายการหนึ่งจะเอารถออกไปก็ไม่เป็นไรอ่ะก็จอดไปก่อนวันหนึ่งเดี๋ยวเติมมันเดี๋ยวก็ไอเปลี่ยนแบต
อืม อืม เดี๋ยวก็หาย
ก็ได้เดี๋ยวหาย
เสร็จปุ๊บ
เอาเข้าบ้าน
อ่าฮะ
นี่หนึ่งในความฝันที่ผมต้องมี
ใช่
ก็คือ Subaru
ใช่ดาวลูกไก่
ดาวลูกไก่วันรุ่งขึ้นขับไปถ่ายรายการเป็นไงฮะ
อืม เรียบร้อยครับดับครับน้ำมันไม่มี
น้ำมันหมด
<laughs> มึงซื้อรถไม่ดูเลยอ่ะน้ำมันก็ไม่มีมึง
อย่าใช้ว่าอะไรนะ ราชวงศ์ถังเขาบอกขับได้เลย
เออ
ก็ไปก็อย่างที่บอกครับก็คันนี้ก็มาอยู่ครอบครองก็ปีกว่าแล้วมั้งอยู่กับผมแล้วปีกว่าแล้วกับ 2 ปีแล้ว
น่าจะปี น่าจะปีกว่าใช่
รถคันนี้สีเดิมคือสีแดงใช่ไหม
สีเดิมรหัสคือสีแดงถูกต้องครับรหัสเดิมคือสีแดง
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่า
เชี่ยมึงรู้ได้ไงวะ
มันมีสีแดงปิ้นออกมา
เหรอ
เพราะว่ารหัสตัวถัง Subaru คนซื้อง่ายๆเลยมันสามารถไป search ได้ในตาม Google ได้เลยครับรหัสตัวถังมันจะบอกทุกอย่างใช่ไหมพี่โก้เนาะ
อืมอืม
ใช่
อืม
มันจะบอกได้ทุกอย่าง นะครับคันนี้คือ GC8 แท้ทำไมถึงซื้อคันนี้
เพราะอะไร
ราชวงศ์ถังเขาบอกว่าคันนี้คือร
ขายไม่เลิกเลยขายไม่เลิก
เออ <laughs> มึงก็ให้มันขายดิ
ถที่ราชวงศ์ถังเขาไปซื้อมาคน
เขาบอกว่ามันคือตัวถังเทอร์โบแท้
เทอร์โบแท้
อ่า
นะครับก็เลยซื้อมาจากนำเข้าโดย Subaru ประเทศไทย
ราชวงศ์ถูหาไม่เจอ
ราชวงศ์ถู
คืออย่างนี้จะป้ายยาให้ท่านผู้ชมเข้าใจโอเครถคันนี้มันกลับสีมา
ครับ
อ่ะฮะ
นะครับจากแดงซึ่งท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนคนขับ Subaru อ่ะ แม่งชอบกันอยู่3สี
อืม
น้ำเงิน
น้ำเงินอ่ะหลักแล้ว
ขาว
ครับ
เหลือง
โหเหลืองหายากนะ
หายากมาก
อืม
น้ำเงินขาวเหลืองมีแค่นี้ครับสมัยนั้นมอเตอร์อิมเมจนำรถเข้ามาในตัวถัง
อืม
GC8 ต้องเป็นคนที่มีเศรษฐีต้องเป็นคนที่มีตังค์เรียกว่าเศรษฐี
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ต้องมีคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเอกบุรุษหน่อย
อืม
ผมจะเรียกว่าคนขับ Subaru ทุกคนสมัยนั้นคือขับปั๊บแม่งไม่ว่ามึงจะอาชีพอะไรมึงดูจะดูเป็นสถาปนิกทันที
อ่า
อ๋อ
มึงจะดูเป็นคนที่คิดต่าง
ฮะ
มึงจะเป็นคนที่แบบมีไลฟ์สไตล์ที่แบบ
ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะอ่านึกออกอ่า
ถูกป่ะคือถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งของมันเนี่ยไอเนี้ยจิโก้ใช่ป่ะแต่ถ้าคุณยืนข้างคันนี้มันจะกลายเป็นผู้ดี
อ่าฮะ อ่าอ่า ผู้ดี
แต่ข้างในคุณแม่งเล่าร้อนเหมือนซูเปอร์ไซย่าเบ่งพลังอยู่ด้าน
เย็ด
อ๋
ในอ่ะ
โด
อ
แต่คุณใส่สูทนะ
อ่า
อ่าฮะ
แต่ข้างในคุณนี่แบบโอ้
โอ้
ใส่รองเท้า
โห
โห
พร้อมแข่ง
เออ
คนที่ขับรุ่นนี้ก็จะมีใครมีพี่อั๋นศิรคุปเมธานี
โอ้ใช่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 
ใช่อันนั้นเขา brand am เลย
เขา brand am รุ่นนี้เลย
อืม
มีพี่บีมอเตอร์แท็ก
อ่าใช่
อ่า
ก็ขับรุ่นนี้เห็นปะหน้าตาติ๋มติ๋มทั้งนั้น
อ่าฮะ ใช่
เห็นปะพี่อั๋นอย่างเงี้ย
แต่โอ้โอ้โห
ดูเรียบร้อยจะตายคุยก็เรียบร้อยใช่ปะ
ใช่ ให้ลองขับ
พี่บีอย่างเงี้ย ใช่ปะแต่เวลาขับรถเป็นไงโอ้โหไอ้เหี้ยตีนยักษ์
ใช่ โอ้โห นรกแตก
โอ้ใช่
เขียวงั้นเลย ถูกปะ
ใช่
ราชวงศ์ตุ่นก็เคยมี สมัยก่อนเขามีสมัยก่อนอยู่ XO
อ่าใช่
อ่า
ค่าผ้าเบรกเอซิดระดับเจ้านายเราซื้อ
นั่น
ใช่
ใช่
ของมันก็ต้องดี
ถูก
ถูกต้อง
ถูกไหมแล้วก็พอทำก็หมดไฟตามสไตล์ของเจ้านายเรา
อืม แล้วก็เบื่อ
ครับ
ตามสไตล์เจ้านายคือได้เสียตังค์
อ่า
ได้ขึ้นชื่อว่ากูจ่ายตังค์ได้เป็นเจ้าของแล้ว
อ่า
ใช่
ได้ถือเอกสารโอน ไอ้น้องเดี๋ยวน้องทำอะไรเงียบๆพี่ถ่ายรายการอยู่
โอ้ โห บ้านบ้านเขาบ้านเขาโอ้
นะ อ๋อ
อาศัยพี่เขามาถ่ายแล้วมึงก็
โหเขาก็ทำอาหารให้กินเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะโอ้โห
ไอ้เหี้ย
บ้านเขาแท้
เงาหัวกูไม่อยู่แล้วเว้ยนะเขาก็เบื่อ
เออ อ่า เบื่อ
ก็เดินเข้ามาหาไอ้ตูน
ตูน
ๆใช่
นะครับ
ก็ไม่แต่ตอนนั้นคือตูนก็อยากได้อยู่แล้วอยากได้ขับสี่เอออยากได้ซีซี
ใช่ค่ะซีซีอยู่แล้ว ตอนนั้นจะมาปะทะกับพี่โก้จะทำคอนเทนต์ร่วม
ก็เลยซื้อมา ใช่
ซึ่งอย่าถามผมเรื่อง Subaru
อืม
เป็นรถที่น่าเบื่อมากสำหรับผม
เพราะอะไร
มันอยู่ในโมเดลเดิม แต่เปลี่ยน ทุก
อ๋ออ่านึกออก
generation ไอ้นี่ 1 2 3
อ่า
ก็จะเห็น
คือโมเดลเดิม
อ่า
อ่าสี่ห้าหก
เปลี่ยนกันชนเห็นชัด
อ่า
4 5 6 เปลี่ยนโมเดล
อ่า
เปลี่ยนกันชนชุดแต่งเห็นชัด
อ่า
แต่ไอ้บ้าเนี่ย
ใช่
1 2 3 4 5 6 แม่งโมเดลเดียวกันหมด
เหมือน ใช่ใช่
เปลี่ยนไฟหน้าหน่อยเปลี่ยนกระจัง
เออ
กระจังอ่ะ
นิดเปลี่ยนกันชนหน่อยอ่ะ
กันชนหน่อย แต่รูปทรงแม่งคือเหมือนเดิม
ซีดานปกติ
ไฟท้ายเหมือนเดิมทุกรุ่นไฟท้ายเดิมหมด
อืม อืม
เวอร์ชั่น6เวอร์ชั่น4 เวอร์ชั่น
แค่ แค่นั้นเลย
3หาง2ชั้นหางชั้นเดียว
อ่า
ครึ่ง
อ่า
หางชั้นครึ่ง
ไอ้เหี้ยหาแดกง่ายชิบหายเลย
คืองงกับ Subaru อ่ะ
ใช่
เป็นรถที่ผมแบบไม่จำแต่มันเป็นรถที่เรียกว่าเป็นตำนาน
เออ
ของ generation ยุค 90 สองคันนี้อยู่ในหนังฮ่องกงครับ
อือฮึ
หลงเชียงลง
เรื่องอะไรจำไม่
ใช่
เปา
ได้แต่ไม่ใช่ Thunderbolt
อ่าฮะ
ตัวร้ายขับอิมขาวพระเอก
โอ้ดี
อ่าฮะ
ขับ Evo 5ดำ
โอ้โห
พระเอก
ฉ
工欲善其事，必先利其器。
所以我話俾你聽，我今日嘅架撐夠。
ากสุดท้าย
เป็นไงฮะ
ที่พระเอก
ยังไง
ใช้โน้ตบุ๊กยิงแก๊สไนตรัสออกไซด์
ตุ้ม
นั่งไปกับสุภาพสตรี
อ่า
แล้วแก๊สกำลังจะหมดกระพริบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยว่าเครื่องกำลังจะระเบิด
อ่าใช่
พระเอกกำลังจะกลับเอามือไปกดปุ่ม cancel เพื่อหยุด
นางเอกทำไง
นางเอกจับมือพระเอกแล้วดึงออก
เอ้ย
ว่าไปแบบนี้แหละ
นี่
ยอมตาย
นางเอกแม่งดี
<laughs> อ๋อคิดถึงภาพคิดถึงภาพ
ไอ้เหี้ย เออ
จุ๊บตายไม่เป็นไร
อ่า
ต้องชนะ
ช่างแม่งขอชนะเออ
สุดท้ายพระเอกออกจากอุโมงค์
ลุงชิงลงโป้ลงโก
เออ
ผ่านช่องด่านจ่ายตังค์แล้วผู้ร้ายขับสะบัดไปสะบัดมาสะบัดไปสะบัดมาตามหนังฮ่องกง
อ่า
เออ
แล้วก็จอดแล้วลงจากรถ เคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็คุกเข่าลงกับพื้น
มึงไปได้ยังไง
ยอมแล้ว
กูขับขนาดนี้มึงไปกูไม่เห็นไฟท้ายมึงเลย
遮未到睇唔到，點解？
จะได้ไหมจะได้ไหม
ได้
ก็ต้องไปสู้อย่างนี้ต้องไปสู้อย่างนี้
ใช่
ก็เลยเป็นคู่กันเขาเรียกเป็นคู่กันกันมา
คู่กันเป็นคู่กัน
แม้กระทั่งใน WRC เองใช่
WRC ก็เป็นคู่กันกันมาตลอดนะครับตั้งแต่ยุค Generation ตั้งแต่ Legacy ปะทะกับ Galant
แล้วตอน WRC เนี่ยระหว่างอิมกับไอ้เนี่ย EVO อ่ะ
เข้าสถิติ Subaru ได้แชมป์เยอะกว่า
เยอะกว่าใช่ไหม
ทีมโรงงานได้เยอะกว่า
ทีมโรงงานได้เยอะกว่าอันนี้จะได้แบบฉาบฉวยจะได้ในสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์เหมือนพี่กบทรงสิทธิ์
เพลงมา
เหมือนจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ได้
ขึ้นมาเลย
แต่อันนี้เขายืนพื้น
ยืนพื้นตลอด
มาตรฐานสม่ำเสมอคือการเป็นแชมป์มันเป็นแชมป์กันทั้งคู่แต่ถ้าถามว่า long term ระยะยาว Subaru ยืนพื้นดีกว่าเพราะตัวขี่เขาสุดยอด
ใช่
คำตอบคือ Subaru ยังอยู่แต่ EVO ไปแล้วในยุคนึง
ต้องเลิกก่อน
EVO ต้องเลิกก่อนสุดท้าย Subaru ก็ต้องเลิกตาม
หมดเหมือนกัน
เพราะว่ามา generation หลังก็ปั้นเพเทอร์โซเบิร์กขึ้นมาเพื่อเป็นนักขี่ที่แบบโหเป็น world champ เหมือนกันแต่ก็ไม่รอดสุดท้ายตอนนี้ World Rally ที่ครองโลกเป็นรถยุโรปหมดเลยสโคด้า
ซีตอง
ซีตองเซียส
แต่ตอนนี้โตต้ากลับมาทัวร์บัลลังก์
นี่โตต้าก็จะเป็นยาริสใช่ไหม GR ยาริสนะครับก็ตำนานของมันแหละของเล่นไม่ต้องถามมีให้ท่านได้เลือกซื้อกันเยอะแยะมากมายเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้พามาดู
อะไร
เมื่อเจ้าของขายไม่อร่อยกูช่วยแม่งขาย สมัยผมไม่เด็กในการขับตาม Subaru มันเท่ครับมันครับ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยนี่ก็เบิกใหม่มา
เบิกผมเบิกหลายอย่าง
เวลาขับตามมันเท่ตรงนี้เลยเท่คำว่า WRX ทุกวันนี้อยากจะถามคุณครูตอนสมัยเด็กว่าสรุปว่าเลข W หรือ W
วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องตามหลักภาษาอังกฤษต้องทำยังไงคะอาจารย์อดัม
จริงๆ W นะครับไม่ใช่ W แล้วก็ไม่ใช่ W นะครับ double นะครับพยางค์ที่2ก็เป็น L นะครับลงท้ายด้วย L double แล้วก็ U นะครับ W นะครับ
เพราะว่าเวลาผมไปเป็นพิธีกรงาน BMW เขาเรียก BMW นะเขาไม่ให้เรียกว่า BMW นะ
อ๋อเหรอ
แต่ยุคหนึ่งประเทศไทยต้องเรียกว่า BMW นะ
ใช่
สรุปว่า W กับ W อะไรผิดหรืออะไรถูก
www.voicetv.com อะไรเงี้ย
ผมชอบมากเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้
รถคันนี้เป็นปีอะไร
โดนปีอะไรตูน95
ก็ประมาณนั้น
ดูเบลดิไม่ยากนี่94
94 1994
เป็นปี94
1994
นี่มันก็คือ GC8 นี่ไง
อะไรอ่ะ
ทำไม
เก่ากว่ากูตั้ง4 ปี
โอ้โหแจ๋วเลยนะ4 ปีอ๋อพี่998
เอาแล้วถ้าเกิดว่ามันเทียบกับ gen ของ EVO มันคือ
ถ้าจะไป EVO 4
EVO 4
แต่มันคาบเกี่ยวกันปะ
94 EVO 3 EVO 4
อ่าฮะ
EVO 3 EVO 4แต่มันพูดไม่ได้เพราะ Subaru มันหน้านี้
เครื่องเป็น
คอแดง
เครื่องคอแดงเป็นคอแดงแล้วก็ที่สำคัญเปลี่ยนเป็นเสื้อตันแล้ว
มันข้อดีของเสื้อตันคืออะไร
ไม่พัง
เครื่องเปลี่ยนนะไม่ใช่เครื่องเดิมมานะ
ใช่
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ GC8 ที่ขายในบ้านเราก็เป็นสเปคออสเตรเลียนะ
อ่าฮะ
ใช่
มันก็ไม่ใช่คอแดงมาจากโรงงานนะ
เอาเหรอ
มันก็เป็น 260 คอปกติ
เป็นคอขาวเทอร์โบอันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้คือคอขาวเทอร์โบแต่คือตรงตามสเปคที่รถนำเข้าไทยเลยแต่แค่เปลี่ยนเสื้อข้างล่างเป็นเสื้อตันเพื่อเขา
อ๋อ อืม อืม
ถูก
เรียกว่าการ maintenance มันจะ
ง่ายกว่า
long term การอยู่ระยะ long term ได้ง่ายกว่า
อืม อืม
คือเฮ้ยผมไม่มี
อืม
ใช่
มึงไปหาอะไร GC8 ในประเทศไทยถ้าไม่ใช่รถนำเข้า
อืม
ไม่มีคอแดงครับ
ใช่
ไม่มี
แม่งคือคอขาวปกติเทอร์โบหมดคอขาว
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่
คอบอลคอเหี้ยอะไรก็แล้วแต่
เธอคอขาวไม่โบไม่
อ่า
แต่พอแต่ยุคหนึ่งตัวนอกเข้ามาคนก็จะชอบคอแดง
โบ
อ่าคอแดง
ใช่อันนี้ก็เลยทำสีให้
คราวนี้ก็เป็น
อืม
เป็นคอแดงเฉย
คราวนี้ก็คือตรงรุ่น
อืม
GC8 แหละเป็นตัว
ๆใช่
ใช่
ถังเทอร์โบซึ่งถังเทอร์โบแตกต่างกันยังไง1 คือขับ4มาจากโรงงานแน่ๆ2 สปอร์ตตัวถังแตกต่าง
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
จาก GC6 มันจะ
ใช่
อ๋อ
มี GC3 GC6 GC8
อืม
GC3 คือรถขับเคลื่อนล้อหน้าเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี
ใช่
อ่าฮะ
ไม่มีที่อะไรเลยคือรถแม่บ้านขับหน้าตาคล้ายๆกัน
รถแม่บ้าน
เหมือนกัน
แต่กันชนจะติ๋มๆหน่อย
เหมือนกัน อ่า
กระจังจะไม่เป็นรูหน่อยใช่ไหมพอ
อ่า
GC6 ก็จะหน้าตาคล้ายเหมือน8ละ
อืม อืม
แต่ถ้าจะไม่ผิดขับ4หรือขับ 2ขับ4ไม่โบ
ขับสีไม่โบ
อืม
แต่พอเป็น GC8 จะเป็นขับ4เทอร์โบ
อ๋อเออ
อ่า
แม่บ้าน
ใช่ เกือบซิ่ง
วัยรุ่น
อ่า
ผู้ใหญ่
อ่าโอเค
ซึ่งอันนี้ก็เป็น GC8 เครื่องคอขาวเทอร์โบจากโรงงานนะฮะ
อืม ของแต่งก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ของแต่งมีก็เป็นนี่ฮะอันนี้คุสโกอันนี้ของ
นี่
ATI
คุด
อือฮะ
รีโบออฟเบิร์กจากไอ้นี่มาเลยพี่ปืน
HK อ่าฮะ
HKS ค้ำโช้คคุสโก
ของตรงรุ่นเลย
เออ
นะครับท่อ
Zero Sport
suction เป็นของ Zero Sport
นี่สกู๊ป Zero Sport
Zero Sport ฝาน้ำมัน
โชค
ฝาซิม
ฝาซิม
โชคคุสโก
โช้คคุสโก
โชคคุณโกโอ้
คันนี้
ก็
ของแต่งก็เยอะเนาะ
ค่อนข้างแบบ
รถ Gymkhana แหละ
เออ
ยุคนั้นเลย
รถ Gymkhana
เฮ้ยแต่ผมนั่งคือมันไม่กระด้างนะ ผมว่ามันโอเคเลยนะไม่กระด้าง
กระดังไม่กระดังไม่กระดัง
นี่เดี๋ยวพี่เชษบอกให้เบิกมา
ค้ำคาน่า
คำวี ครับคันหน้า
อืมแต่ผมว่าผมชอบนะมันสวยเพราะเวลามันเห็น
ผมว่าได้แรงบันดาลใจอย่างไรป่ะ
อ่า
พวกแก๊งอีโวพิโก้
ทำไมอ่ะ
อีโวแบบอีโวเขาชอบใส่คำหน้าไปตัววีกัน
แต่ถ้าเกิดเป็นรถยุโรปก็เป็น BM
มันต้องเป็น Evo 3 กับ Evo 789 จะใส่แบบนี้
แล้วตูน่ะไม่ค่อยเห็นคนที่
เออ
45 ไม่ค่อยใส่
ใส่อิมอ่ะไม่ค่อยมีคนใส่แล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยลองเบิกมาใส่ดิเจอที่เราเจอกันนะ
เออค้ำหน้า ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเบิกมาใส่กันอันนี้เบิกก็
ของใหม่เลย
ของใหม่แบบใหม่ๆเลย
จำไม่ได้10,000มั้งหรือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
10,000กว่าบาทมั้งแล้วก็พวกนี้ผมเบิกใหม่หมดตอนแรกมันเป็นโลโก้ปลอมก็จะเป็นโลโก้อันนี้เบิกของแท้
อืม
เป็นของ Subaru Genius Part มาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้คือเวอร์ชัน6ของตูน่ะก็คืออันเนี้ยทางเฮียราชวงศ์ถังอ่ะเขาเบิกมาให้
อ่ะฮะ
ไอ้ฝาปิดสปอตไลท์เขาบอกแพงมาก
เออ
แต่ไม่มีน็อตกูจำได้
ใช่เราก็ต้องไป
ใช่
ไปเบิกน็อตมา
เขาบอกหายาก
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คือใส่ฝาแต่ใส่สปอตไลท์ไม่ได้ คันนี้มีทั้งฝาและสปอตไลท์แท้
อือฮึ
ถ้าไขมาก็เจอ
สปอร์ตไลท์
สปอตไลท์เลย
อ๋อ
อันนี้เจ๋ง
คือถ้าเกิดเบื่อ
Evo ก็มีนะแต่ต้องเป็น
อืม
type อีกแบบหนึ่ง ซึ่ง สามารถถอดออกแล้วเป็นสปอตไลท์ได้ แต่มันจะนูน
อ่า
อ่า
ซึ่งจะต่างกับ
อ๋อ
Subaru มันจะเรียบเห็นไหมแต่ของ
เออเออเออ
อ่า
ผมมาถอดไม่ได้ละของผมคือตายตัว
เออ
อ่า
ตายเลย
ซึ่งอันเนี้ยราชวงศ์ถังเขาทำมาให้แพงเขาบอก7-8
ไม่มีละ
พันมั้ง
อ่า
เฉพาะฝา
ใช่แพงแพงแพง
อ่า
ยังไม่รวมขาที่แปลงอีก
อืมอืม
ใช่และขาเนี่ยหายากมาก
แล้ว ใช่แล้วก็นี่ปกติอะครับที่เห็นกันไอ้อันเนี้ยผมก็เพิ่งรู้ตอนเด็กๆผมก็ดูหนังสือแบบอย่างเงี้ยก็นึกว่าตรงไอ้พวกกิ้วพวกเนี้ยมันเป็นสีดำ
อะไรอ่ะ
เออแต่เนี้ยผมไปเบิกศูนย์มาเลยอะ
อืม
เออว่ะเพิ่งสังเกต
ให้เขาเบิก เออมันเป็นสีส้มเว้ย
อ๋
อืม
ที่จริงอะตามรถ
อ
ดูเหมือนไฟเลี้ยวนะ
OG ก็คือเป็นสีส้ม
เออมึงดูเหมือนไฟเลี้ยว
อืม
ตอนแรกมันเป็นสีดำผมก็เปลี่ยนเป็นสีส้มอันนี้เบิกอ่ะลิ้น
อืม
ก็ราชวงศ์ถังก็จัดมาให้
จ้ะ
เหมือนกันอันนี้ก็หายากเขาบอกเขาเบิกมาก็ตามสไตล์ราชวงศ์ถังเขาอยู่แล้วอ่ะ
เบิกใหม่ปะ
อืม
เออเขามาอย่างนี้ไฟหน้าอันนี้คือไฟเดิมก็
พี่ต้นทำ
พี่ต้นมา
ที่เดียวกับพี่เฮงทำ
รอบคัน
ใช่
ก็สวยมาก
เขามือหนึ่งแล้วมือหนึ่งแล้วตอนนี้มือหนึ่งเรื่องไฟแล้ว
ตอนนี้มือเขาหายไปแล้วโดนสารเคมีไป
ผมอยากจะรู้ว่าเขาทำยังไงวะทำแตกลายงาให้กลับมาไม่แตกได้
ใช่
เขาไม่ก็มีสูตรนี่
กูว่าบางทีแอบซื้อไฟเชื่อกูว่า แล้วก็มา
เออแล้ว
<laughs>
แล้ว
ก็
แล้วก็
ก็
ฟอร์มไง
แบบ
แล้วก็ฟอร์มว่าซ่อมได้ใช่
<laughs> รีบาก็เบิกหมดล้อ
ล้อเออนี่
ต้องพี่โก้เพราะเดี๋ยวจาก ท่าน
อจอ
อจอ
ล้อนี้จากอจอล้อเดสมอน
อ่าฮะ
จริงๆอ่ะ
มันคือเดนมอน
มันคือเดสมอนอันเนี้ย
อืม
รัสเซีย
มันคือเดสมอนแต่จริงๆแล้วบ้านเรามันจะเรียกว่าเลกามาสเตอร์ซึ่งเลกามาสเตอร์มันจะเป็น
อ่า
EVO แบบเนี้ย
อืม
ซึ่งเลกามาสเตอร์อ่ะมันจะไม่มีดุมกาที่เป็นรูปหงส์คุณสังเกตไหมถ้าเดสมอนจะมีฝานูนออกมาแล้วมีโลโก้หงส์ใส่
กับ
ใช่
แต่ถ้าเป็นเลกามาสเตอร์มันจะเป็นแผ่นเรียบไม่มีฝาให้ใส่
อืม
อันนี้เดสมอน
ซึ่งถามว่าทำผิดไหมไม่ผิดอ่ะเพราะมันก็ล้อยี่ห้อเดียวกัน
ใช่
ไม่ผิดคือมีเดสมอนจะทำเป็นเลกามาสเตอร์ก็ไม่ผิดซึ่งคันนี้ก็เป็นเดสมอนทำเป็นเลกามาสเตอร์แล้วเบิกสติ๊กเกอร์แท้มา
ใช่
ใช่ล้อตรงรุ่น
นะครับ ล้อนี้ของอาจารย์
ของ
X ส่งต่อมาอาจารย์ X ใส่อยู่ใน
อิมเหมือนกัน
GC8 2 ประตู
สีขาว
สีขาว
สีขาวชุดนี้อาจารย์ X ซื้อมา
อ๋อ ใช่
ใช่อันนี้ตรงรุ่นของอิมมาเลย
60,000 ตรงรุ่นตรงรุ่นตรงรุ่น
เบรกก็ ฟิโก้แอน
โอ้อันนี้พ่นยังอยู่อีกวะ
พ่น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 อันนี้พ่น
กับทิศออส
กูยังทำให้มึงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
น่ารัก ยูมันไม่ได้ค่อยได้ขับเลย
กระป๋องดำโง่ๆกระดาษทรายหนึ่งแผ่น
แล้วก็พ่นวันนั้นเลยจำได้เลย
เฮ้ยสวยสวยแล้วก็
เออ
เออ
ข้างหน้าก็พี่โก้ละเลงฝีมือไปข้างหลังก็เป็นพี่ทิศออสใส่ดิสหลังมาให้
เออ เออ
ที่จริงมันจะเป็นดัมอันนี้ก็ใส่เป็นดิสมาเลย
เออ
เป็นดิสหลังยางก็โตโยเบิกใหม่เห็นป่ะ
เออ
part แต่ part ทั้งคันมันคือเวอร์ชัน6แต่
หางหลังไม่ใช่
หางหลังคือเวอร์4อันเนี้ยราชวงศ์ถังเขาบอกว่า
เขาชอบ
เขาชอบ
มันมีหางหลังสูงด้วย
ผมมี2เวอร์ชันตอนแรกอะผมเคย
เออ
ยังอยู่ไหมงานยังอ่ะ
ไม่อยู่แล้วเขามีคนขอไปแล้ว ขอซื้อไปแล้ว ผมก็เลยใส่เวอร์ชัน4เพราะผมรู้สึกว่าพอหางสูงอ่ะมันซิ่งไปหน่อยอย่างที่พี่โก้บอกอ่ะ
แล้วมันดูเหมือนคนอื่น
เออมันเหมือนคนอื่นผมก็เลยใส่หาง4 นะครับแล้วก็เนี่ยขัดไฟรอบคันสติ๊กเกอร์เบิกใหม่
อืม
ท่อเป็นไทเทเนียมสุรอัพเขาไปใส่จัดการให้
กานาดอ
กระดอไทเทเนียมภายในมาดูภายในดีกว่าภายในคันนี้เบาะเป็นตัวฉลองแชมป์ของทีมโรงงาน อันนี้ทางสายพี่อิมเขาบอกว่าหายาก แล้วเขาก็อยากได้กัน เยอะอะไรเงี้ยตัวก็บอกอ๋อมัน มาพรมก็ราชวงศ์ถังเบิกมาให้ แล้วก็ของตรงยุค
แป้นคันเร่งเป็น STI หมดนะ
ATI
เกวัตสามสหายเดฟฟี่ มีเพจคันไซเซอร์วิส คอนโซลกลางเป็นคาร์บอนนะ
นี่ถุงอะไรพวกนี้ผมเบิกใหม่หมดเลยนะครับกระจกมองหลังถุงหัวเกียร์โปรไดอันนี้หายากเหมือนกัน
ถุงเกียร์นี่เบิกใหม่
แล้วก็
พวงมาลัยอ่ะพวงมาลัยมันเป็นป้ายเหลืองอ่ะ
นาดีกาล่าใช่ หน้าปัดเป็น STI ขาวล้วนหายากเลย แล้วก็พวกวิทยุอะไรก็ผมก็เบิกให้มันตามยุคมันเป็น Sony Xpod ทุกอย่างดียังเดิมอยู่
กลิ่นแม่งยังบอกถึงยุค 90 เลยนะ
ใช่
Subaru นี่เห็นแก่ตัวใช่ไหม
ทำไมพี่
ทำที่วางแก้วคนเดียว
มีเก๊กลางมีเก๊กลางอีก เก๊กลาง
มีแค่นั้นแหละ
มีแค่นั้นแล้วหมดแล้ว
คนเดียว แต่ยังดีกว่านิสสัน เนี่ยพี่เฮงยืนอยู่ก็พูดให้แกได้ยินแหละ ถ้าแกขับไปนะ ซื้อสตาร์บัคสักแก้วนะ กับเซฟิโร่นะ แกถอนหายใจแล้วถอนหายใจอีก
บอกใส่ถุงด้วยไหม
คือมันไม่มีที่วางอ่ะ
อ๋อนิสสันไม่มีที่วางไง
ไม่มีแกถึงต้องไปใส่ นิสโม่ไงแต่ก็หารู้ไหมช่องแอร์มันก็ไม่ค่อยแข็งแรง คือจริงๆนิสสันเป็นรถที่ไม่ได้ทำมาให้คุณกินกาแฟ มันมีที่วางแก้วกระป๋องเล็กๆของมันอยู่ข้างหน้าแต่นี่ยังถือว่ามี
เก่งบ้านสามสหายดิฟี่หมด
ใช่
ใหม่ว่ะใหม่มาก
แล้วก็คอนโซลที่เคยปรึกษากับพี่โก้พี่โก้บอกว่ามึงเก็บแบบนี้ดีกว่าตอนแรกจะเบิกใหม่แต่มันคือแบบยุค 2000 ก็ต้องแบบลายคาร์บอนอย่างเงี้ย
คันนี้กี่แรงม้าทุน
เดิมอ่ะก็ต้อง260คันนี้เดิมเลยไม่ได้ modify เลย แล้วก็หาของแต่งตรงยุคมัน
เก็บเนียนไม่ได้เก็บแรง
ใช่ ขี่ได้ทั่วไทย นี่เบิกมากับพี่โก้โคตรแพงงงหายเลย แพงเลยไม่รู้ ใช่ป่ะไอใบปัดที่พี่เบิก
ใช่เพีย
แพง
แอโร่
โอ้โห
แพง
2,000 กว่าบาทป่ะ
แล้วปุ่มพวกนี้ใช้ได้หมดนะไฟ park อะไรใช้ได้หมดอันนี้ขาดแค่ถัง IC ไอถังน้ำก็เปิดระบบทุกอย่างของฉีดน้ำมิเตอร์ใช้ได้หมดยกเว้นขาดถัง ใช้ได้หมดเลยทุกปุ่ม อันนี้ผมไปทำมารอบหนึ่งแล้ว
ข้างในเวอร์ชันสุดท้ายแล้วล่ะ
ใช่คือเวอร์ชัน
เพราะว่าถ้าเวอร์ชันแรกจะดูเก่ากว่านี้
แอร์เย็นมาก
ดู ทั้งหมดก็โอเค
ชคุสโก
คมใหม่กิ๊บเลย
ข้างหลังมีบีซัดด้วยพี่เชษบอกให้ซื้อ
นี่ ค้ำ
อันนี้ไม่เคยมีใครใส่เลยที่จอดที่อู่เขาก็บอกไม่ค่อยมีใครใส่เป็นบีดรัดตรงรุ่น
เสน่ห์ของ Subaru คือกระจกเปลือยอะนะครับแล้วก็เท่
ใช่
แล้วก็การคล่องตัวของ Subaru มันขับได้คล่องตัวมากกว่า Evo ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่ก็แลกกันกับอู่
ใช่
ที่หาค่อนข้างจะยาก
ใช่
หน่อย อันนี้ต้องยอมรับ
เรื่องการ modify Evo จะง่ายกว่า
คือถ้าคุณขับไปพังปากช่องก็เหนื่อยหน่อย
อืม
แต่ถ้า Evo ไปพังปากช่องมันยังพอ
ใช่
มีอะไร
ก็แก๊กก็แก๊กได้
adapt ได้ adapt ได้
ก็แก๊กก็แก๊กได้นะครับคันนี้ก็จบแล้วล่ะตูนทำมาก็ไม่ค่อยได้ขับ
ใช่
ไม่ได้ขับเลย
ล้างก็ไม่ค่อยได้ล้างด้วย
ล้าง
ก็จอดอยู่แถวบ้านจอดอยู่ในบ้าน
จอดในบ้าน
ขับทีล้างทีอ่ะ
ในโรงรถในโรงรถ
ล่าสุดขับบ่อยว่าขับรถตามหาแมว
ใช่
แมวหาย
แมวหาย
ขับรถตามหาแมวขับรถตามหาแมวคันนี้ก็มีตำหนิให้ท่านเก็บนะพูดกันตามตรง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวท่านจะหาว่าเฮ้ยโหรถพวกการอวยกันอย่างเดียวเลยก็สีเสือก็ต้องมีเก็บบางจุดนะครับ
บางจุด
แต่ถ้าเกิดใครรับได้ก็ไม่เป็นไร
บางจุด แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรับมันให้ได้คือมันคือ
ใช่
GC8 แท้
ใช่
ซึ่งมันนับคันในประเทศได้
อืม
นะครับสองกับตัวถังแบบนี้ถือว่าสวย
ใช่
ภายในก็มีของหายากแลกกัน
อืม
เก็บหน่อยแต่มีของหายากถูกไหมถูกไหมอย่างน้อยๆคุณตอนบอกออกไปคุณยังเหลือเงินมาเก็บ
ใช่ ใช่ ใช่
ของนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแลกกันไปล้อเลอะก็แพง
ใช่
อืม
คือแยกขายวันนี้ผมว่าไม่ต่ำแสน
ใช่
ใช่
แยกขายคุณแยกของแต่งนะ
อ่าฮะ
ไม่ต่ำแสนหาของเดิมมาใส่แล้วก็มาเอาเงินส่วนต่างมาเก็บก็ยังคุ้มอยู่ดี
อืม
ก็ยังคุ้มอยู่ดีรถวิ่งได้ไปต่างจังหวัดไปพัทยาไออัพขี่โดนใบสั่งตลอด
ใช่
อัพขี่โดนใบสั่งตลอดไม่ต้องห่วงนะครับไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
<laughs> ไม่ผิดหวัง
นะครับแต่ผิดหวังอย่างหนึ่งคือมันจะสู้คันนั้นไม่ได้ แค่นั้นเองนะครับท่านแค่ดูด้วยตาของท่านกับ header ที่งงขึ้นมาท่านก็รู้แล้วนั่นมันรอขย่ำ
ไอ้
นั่นมันเหมือนไฮยีน่าที่รอลูกกวางออกจากจิ๋มแม่ และยังไม่ทันได้ยืนและขย่ำเลยนึกออกปะครับ
ไอ้เยอะ
อันนั้นเขาควายหรือไส้วัวทอดเลย
ถ้าเปรียบ ก็ไม่รู้ล่ะแต่ถ้าเกิดว่ามึงขยับไปหน่อยมันขย่ำมึงเลยนะดูหน้ามันเด
อืม
ก็ได้แหละก็เลเซอร์เข้าใจ
เห็นป่ะ เลข4เขียนอยู่ว่า4
<laughs> ขี่กันแล้วขี่กันแล้วก็ฝากด้วยรถคันใหม่
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
วันนี้ฮะ750,000
750,000 บาทต่อรองได้ไหม
ดอกได้ต่อได้
ต่อได้ดูรถได้ที่ไหน
ต่อได้
ที่ร้านมิสเตอร์เช่ได้เลยครับ
มิสเตอร์เช่สมูทตี้เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้เดี๋ยวขึ้นเบอร์เช่เลยติดต่อเช่เลย
ตรงข้ามศรีปทุม
ติดต่อผมได้เลย
ติดต่อเช่เลย
ครับ
อืม
รถคันนี้ก็ถ้ามาลองขับได้ชอบก็เอาไปไม่ชอบไม่ว่ากัน
ใช่ ใช่
แต่ถ้าโทรมายืมตังค์พี่เชษโทรมาเล่นอย่
โทรสั่งอะโวคาโดอะไรเงี้ย
โทรมาเยอะมากเลยอะ
าเราคิดท่านนะครับถ้าท่านโทรมาขำๆไม่ซื้อคือถามไร้สาระเราจะเก็บตังค่าสมูทตี้ท่าน2แก้วทันที
แล้วเหรอ
ถูกต้องฮะเราบังคับซื้ออะโวคา
เออดีว่ะ
บังคับซื้อ
โดบวกสตรอเบอรี่ปั่น
บังคับซื้อแต่ถ้าท่านโทรมาแล้วเฮ้ยท่านอยากมีจงมีใจที่เราไปบังคับท่าน
ครับ มาดูแล้วก็มากินสมูทตี้ดูได้
มาดูไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากันแล้วใครทีนี้
ได้ 750,000 บาทต่อรองได้
เข้าไฟแนนซ์ได้นะครับต้องบอกว่าแต่ดอกแพงหน่อยเข้าของ
ใช่
ใช่
น่าจะของตะวันออก
อุ้ย
อืม
น่าจะเข้าได้อยู่
เขาได้เยอะเพราะมันคือรถ GC8 เลย
แต่ว่าดอกจะแพงนิดนึงนะครับท่านควรเก็บไว้ในสารระบบของท่าน
ใช่
อืม
ไม่รู้คลิปนี้ออกไปรถจะอยู่ถึง ให้ท่านได้ซื้อหรือไม่เพราะผู้ชายที่เป็นเจ้าของสถานที่
ใช่ครับ
วนเวียนไปวนเวียนมาไม่รู้หิวเนื้อหรือว่าจะซื้อ
เดินหลายรอบแล้ว
Subaru หรือว่าจะซื้อ Evo ก็ไม่รู้ก็พูดมาตามจริงก็ไม่ได้ว่าอะไร
<laughs>
นะก็ช่วงนี้ก็ร้อนๆอยู่ ผมรู้ว่าพี่เย็นเจี๊ยบ นะ
เราไปกินเนื้อดีกว่าเราไปกินเนื้อดีกว่า
รถคันใหม่คันนี้ก็เป็นของใครท่านก็ไม่ผิดหวังครับ Street Doc เราการันตีอยู่แล้วในเรื่องนี้แต่ท่านต้องชอบนะ
ต้องชอบต้องชอบ
ไม่อย่าคาดหวังว่า มาจากพวกเรารถต้องไม่มีปัญหาไม่ใช่มันคือรถเก่ามันคือรถที่เอาไปต้องเหมือนภรรยา
ต้องใส่ใจ
ต้องไปดูแล
ใช่
ต้องไปซื้อครีมนวดต้องไปซื้อต่างหูอารมณ์แบบนี้
ใช่ใช่
มันไม่ใช่รถป้ายแดงที่คุณไปซื้อแล้วมันไม่พังเลย5 ปีไม่ใช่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 ต้องท่านต้องเข้าใจอย่างแรกก่อนนะครับฝากกันไปด้วยราคาเท่าไหร่นะ
750,000 บาทต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับผม
นะครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยกับรายการรถคันใหม่แล้วคันนี้ก็น่าสนใจคันนี้ท่านผู้ชมการันตีว่าไม่ผิดหวัง
ราชวงศ์ถัง
สวยมากๆนะครับคันนี้ของแต่งแน่นเลยหมดเวลาแล้วช่วงนี้พี่เฮงตั้งเตาแล้วก็ยืนรอแล้วยืนรอแล้ว
ไปทางเนื้อดีกว่า
ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ
รถคันใหม่
ใครคิด
กูเนี่ย
เดี๋ยวถ้าพัก10 ปีอะเขาเข่าสุดตามสูตรเนี่ย